มีอะไรเหรอ เห็นว่าต้องเจอฉันให้ได้
แกตั้งใจเข้ามายุ่งกับวโรดมเพื่อแกล้งฉันใช่ไหม
จะพูดอะไรของเธออะ
ไม่ต้องมาเล่นละคร ฉันรู้ว่าแกรู้เรื่องของฉันอยู่แล้ว และแกก็เคยเห็นวโรดมอยู่กับฉัน ถ้าไม่ได้คิดจะกวนประสาทกันทำไมแกต้องไปใช้หนี้แทนวโรดมแล้วเก็บโฉนดบ้านของเขาไป แกเป็นคนสั่งให้เขาเลิกยุ่งกับฉันใช่ไหม
นี่แกจะเป็นบ้าอะไรเหรอ นี่แต่ว่าคนอื่นอะไม่ดูสังขารตัวเองเหรอ ก็แก่แบบเนี้ยเขาถึงได้ไม่เอาไง เพราะแกมันแก่แล้วไง
อีพันทิพย์ กล้าดีไงมาด่าฉันแบบนี้ฮะ
แกนี่มันวุ่นวายจริงๆเลยฮะ
อีพันทิพย์
แกเป็นคนที่วุ่นวายอ้าว
แกกล้าทำกับฉันอย่างนี้เลยเหรอ
แก
อีวุ่นบ้าแกมันอีบ้า แล้วแกจะไปใช้หนี้แทนวโรดมทำไม แกมาเสือกอะไรด้วย
ฉันเอาเงินจ้างไอ้วโรดมให้เอาสีมะลาออกไปจากลูกฉันไม่ได้เอาออกจากโลกผุเน่าอย่างแก แกนี่มันโง่จริงๆเลยแกยังไม่รู้อีกเหรอว่าไอ้วโรดมเนี่ยมันชอบไอ้สีมะลา
พันเข้าใจแล้ว ที่แท้ลูกชายของแกมันก็โง่มาแต่ไปตามผู้หญิงคนนั้นถึงต้องลงทุนทำถึงขนาดนี้
ลูกชายของแกมันก็โง่เหมือนกันแหละเนี่ยเอาเงินไปฟาดหัวอยากจะได้อีสีมะลาตัวสั่นแกนี่มันโง่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเสียเวลาจริงๆเลยคอยอยู่
จ้าแม่คนฉลาดฉลาดจนลูกไม่รักฉลาดจนผัวทิ้ง
กูไม่มีผัวนี่มึงก็ไม่มีผัวเหมือนกันแล้วเป็นยังไงวันๆไม่มีอะไรทำซื้อเด็กกินแล้วเด็กเนี่ยนะมันดูสันลูกตัวเองก่อนที่ถ้าฉันเอามือจับไปเนี่ยนะมันจะยุ่ยติดมือไปหมดแล้วเฮ้ยอีแก
อีพันทิพย์สารแหน่
ไอ้อีแก
เอาจริงใช่ไหมเอาจริงใช่ไหมทำไมสารแหน่ไม่คนใช่ขนาดนี้
โอ๊ย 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 เป็นอะไร เป็นบ้าอะไรจะเป็นศัตรูกันทำไมทั้งที่ศัตรูเนี่ยเป็นคนเดียวกันคืออีฉิมาลาแล้วจะมาทะเลาะกันทำไมทำไมไม่ร่วมมือกัน ถ้าแกร่วมมือกับฉันอีฉิมาลาก็ไม่ต้องมายุ่งกับลูกฉันแกอยากได้เอวโรดมแกก็เอามันไปส่วนฉันก็แค่อยากได้ลูกฉันคืน